คำสอนของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช หัวข้อ ชาวพุทธเราดูที่ต้นเหตุ แล้วก็ละที่ต้นเหตุ ต้นเหตุที่ลึกลงไปสูงสุดเลยคือ ตัวอวิชชา ความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ ไม่รู้ทุกข์ นี้ตัวแรกเลย ไม่รู้ความจริงของรูป นาม กาย ใจ ถ้ารู้ความจริงของรูป นาม กาย ใจ ก็เป็นอันละสมุทัยอัตโนมัติ คือหมดความอยาก พอหมดความอยากก็แจ้งนิโรธ จิตใจก็เข้าถึงสันติสุขได้ สงบ แล้วก็มีความสุข นั่นล่ะคืออริยมรรค เส้นทางที่เราจะต้องเดินกัน คำสอนของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช จากคำสอนนี้ เน้นให้เห็นว่าต้นเหตุเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องดูที่ต้นเหตุ แล้วเราก็ละที่ต้นเหตุ ก็จะเป็นทางที่เราจะต้องเดิน เพื่อให้เกิดอริยมรรค เกิดมรรคเกิดผลได้ อริยสัจสี่มีทั้งในส่วนที่เป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์มีไว้ให้เราดูให้เรารู้ สมุทัยมีไว้ให้เราละ เราจะละได้เราก็ต้องดูตัวทุกข์ก็คือดูที่กายดูที่ใจของเราให้ชัด เมื่อดูชัดแล้ว เห็นความอยากได้ชัด ก็จะละสมุทัยได้ แล้วเมื่อละสมุทัยได้ความอยากไม่มี ก็จะแจ้งนิโรธ ซึ่งนิโรธก็มีไว้ให้แจ้งให้ชัด แล้วจะเกิดสิ่งนี้ได้ ในระหว่างทางก็ต้องมีศีลสมาธิปัญญา ซึ่งเป็นไตรสิกขา แล้วอยู่ในองค์รวม3ที่มาจากขยายความได้เป็นอริยมรรคมีองค์8ซึ่งต้องเจริญทำให้สม่ำเสมอทำให้มากทำให้พอสมควร ก็จะครบอริยมรรคมีองค์8เกิดมรรคเกิดผล แจ้งซึ่งนิโรธดับทุกข์ได้ นั่นเอง สาธุ สาธุ